คืนนั้นก็นอนไม่หลับ พลิกไปพลิกมาจนเกือบเช้า จู่ๆ ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนตีกลองเพลมาจากวัดข้างบ้าน ตอนนั้นก็ตกใจ เพราะมันตีตั้งแต่ตีสาม ปกติพระไม่ตีกันเวลานี้แน่นอน เลยแอบย่องไปดูที่หน้าต่าง เห็นเงาตะคุ่มๆ เหมือนคนกำลังตีกลองอยู่จริงๆ เลยรีบปลุกแม่ แม่ก็บอกว่า สงสัยพระท่านคงมีธุระ แต่ใจมันไม่เชื่อ เลยชวนแม่ไปดูใกล้ๆ พอเดินไปถึงหน้าวัด เสียงกลองก็เงียบไปแล้ว มองลอดประตูเข้าไป ก็ไม่เห็นมีใคร แม่เลยบอก คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง กลับไปนอนเถอะ แต่พอหันหลังกลับมาเท่านั้นแหละ ได้ยินเสียงกระซิบข้างหูว่า อยากฟังอีกไหม ขนลุกซู่เลย หันไปมองหน้าแม่ แม่ก็หน้าซีด แล้วก็วิ่งแบบไม่คิดชีวิต ตั้งแต่วันนั้นมาไม่กล้าเข้าใกล้วัดตอนกลางคืนอีกเลย ใครจะไปรู้ว่า สิ่งที่ตีกลองเพลตอนตีสามมันคืออะไรกันแน่ บางทีมันอาจจะไม่ใช่คนก็ได้